เดินนะเดินนะเดินใส่เลย
อุ๊ยตกใจไอ้เหี้ย
มกมา
ระเบิด
โอ้โห ทางเหลือง
โกดังนี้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 มา
เอาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยรถ
เดินไปฟันฟัน
นี่อ่ะ
ฟัน
นี่อ่ะ
ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน มันน็อกตัวหนึ่ง
ได้ได้พี่ได้ได้
ตรงนี้
ไปชิวเลยพี่ชิวกันอยู่ โอ้มันไอ้เชี่ย โอ้โหมันชูกัน ที่เดิมอ่ะ
ตีตีตีที่มันยิงพี่อ่ะพี่นัท
ก็ใช่ไงหมายถึงม้าเขียวมันไปชาร์จบ้าน
ใช่
ข้างบนหมดเลย
ทางนี้ทางนี้ แพงกำแพง
หึ
นั่นแหละมา
ก็ มา
โอ้โหเชี่ยเปิดประตูไม่ทัน
มันเข้าในบ้านพี่อ่ะ ถึงมาพี่ลงจริงปะ ประมาณเนี้ย
บอมอยู่เธอหลังคาหลังหลังคาชื่อต้นไม้อะเออเออเออต้นไม้เฮ้ยใครกำระเบิดเสร็จเซพี่เบนซ์อะพี่เบนซ์ออก
ประมาณเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระสุนกระสุนเขียว
มีแค่นี้
เหี้ยเอ้ยอยู่นี่
โอ้โห
พี่อยู่หน้าประตู
โอ้โหระเบิดสองลูกแฟดอะไรเงี้ย
มาไหนกล้องขึ้นรถ
พอแล้วพี่
We go we go we go อ้าวเอาล่ะ
นี่เหรอ
มันหายเอาล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียง
อืม
แล้ว
แล้วกดแปดหรือเปล่าพี่
นี่ไงเงียบ
อันไหนอ่ะกล้อง mark เหลือง mark เหลือง mark เหลืองตัวเดียวมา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  mark เหลืองเลย mark เหลืองเลยยิงเลยยิงเลย
สโมกอะ
เนี่ยอยู่ใน smoke อะอยู่ใน
ระเบิด
smoke อะยิงเลยยิงเลย
มีระเบิดปาไปเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
กล้องบอกไม่ใช่นอกวงนะเพื่อน
ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงเลยยิงแล้วก็สวยคร
เฮ้ย
เอัอ
บ